สวัสดีค่ะ วันนี้แดงนะคะ ซื้อเลขที่จับให้ป้าจันไทย17317ก็ไม่รู้จะออกไม่ออก วันนี้ก็ลองมาวัดดวงกันนะคะ แต่ว่าถ้าแดงไปถูกตัวอื่นก็คงเป็นบุญ <laughs> คงเป็นดวง แต่ใจอยากจะให้ป้าจันไทยถูก17หรือ317จริงๆตั้งใจจะซื้อ259คืออายุ59แล้วก็ เกิดเดือน2เดือนกุมภาก็อยากจะซื้อ ก็เห็นเลขอยู่ข้างหน้าแล้ว259แต่ยังไงตอนจับจริงๆมือไปเลยไป317แต่ว่าถ้ามันออกมาก็ถือว่าป้าจันไทยเขามีโชคนะคะแดงคงให้โชค ก็ขอให้ทั่วประเทศที่ดูป้าแดงก็ขอให้มีโชคทุกคนนะคะ ถ้าป้าแดงไม่ถูกก็ไม่เป็นไรงวดนี้แต่ขอให้ทุกคนได้ถูก ทุกคนนะคะได้เงินใช้ทุกคนนะคะจากลอตเตอรี่นะคะ สวัสดีนะคะขอให้โชคดีทุกคนที่ติดตามป้าแดงขอบคุณค่ะวันนี้ป้าแดงไม่กล้ายิ้มมากเพราะว่า ปากแห้งอ่ะหน้าหนาวมันจะเป็นแบบเนี้ย มันตึง เนี่ยน้ำพริกเลยทานไม่ได้ <laughs> ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะจะสวัสดีรายการตีสิบด้วยนะคะที่เชิญป้าแดงขอบคุณนะคะขอบคุณคุณวิทยวัฒน์และทีมงานทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ